สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้มีแอปหาเงินออนไลน์ใหม่มาแนะนำ เป็นแอปที่ถอนเข้า True Money Wallet ก็ได้ ถอนเข้า เพพาว ก็ได้ หรือจะเติมเงินเข้ามือถือก็ได้ แอปนี้เป็นแอปมาใหม่นะคะ มีชื่อว่า GoNovel ฉะนั้นแล้วขึ้นชื่อว่าเป็นแอปมาใหม่ คลิปก็จะยาวนิดนึง ยังไงก็อยากให้ดูให้จบนะคะว่ามันทำงานกันยังไง แล้วก็มันหาเหรียญกันยังไง มันถอนเงินกันยังไงนะคะ ส่วนตรงนี้คือหน้าตาของ GoNovel นะคะ มันจะเป็นแบบนี้ เอ่อ สายฟรีเล่นได้ ไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียว ไม่ต้องแนะนำเพื่อนก็สามารถหาคะแนนหรือสามารถถอนเงินจากแอปนี้ได้ ส่วนตรงนี้คือหน้าตาของแอปนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ ส่วนวิธีการสมัครนะ ลิงก์สมัครเดี๋ยวนุชลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ พอเรากดที่ลิงก์ที่ใต้คลิปเสร็จเขาจะขึ้นแบบนี้ให้นะ เราก็กดตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงที่เขาเขียนว่าดาวน์โหลดแล้วก็รับสิทธิ์ทันที นี่ตรงนี้เราก็กดเข้าไป พอเรากดเข้าไปเสร็จเดี๋ยวเขาจะพาไปที่ Play Store ซึ่งของนุชใช้ Android นะ ใครใช้ iOS อยู่มันได้ไหม อันนี้นุชไม่แน่ใจนะคะ พอเราไปที่ Android เสร็จ เอ่อ ไปที่ Play Store เสร็จ เราก็ทำการกดติดตั้งเสร็จแล้วก็กดเปิด หลังจากนั้นเขาจะขึ้นแบบนี้ให้ ขั้นตอนแรกที่เราจะต้องทำก็คือการเข้าสู่ระบบเพื่อรับ แปดพัน เหรียญ เราก็กดตรงนี้เข้าไป หลังจากนั้นเขาจะให้เราเลือกล็อกอิน การล็อกอินของ GoNovel จะล็อกอินได้สองช่องทางนะคะ นั่นก็คือ Google และก็ Facebook นะ พอเราล็อกอินเสร็จเขาก็จะกลับมาหน้านี้เหมือนเดิม แล้วเขาก็จะบอกว่า เออ เราได้รับ แปดพัน เหรียญนะ เราก็กดที่โอเค พอเรากดที่โอเคเสร็จเขาจะให้เราล็อกอิน ซึ่งการล็อกอินของเขาก็คือตรงนี้ นี่เช็คอินนะ ขออภัยนะคะ เช็คอิน ให้เรากดที่คำว่าเช็คอินตรงนี้ พอเรากดที่เช็คอินเสร็จ เขาจะขึ้นแบบนี้มาให้ เราก็กดที่เช็คอินตรงนี้ได้เลย เขาจะมีตารางการเช็คอินให้นะคะว่า เอ่อ ถ้าเราเช็คอินไปแล้ว เราจะได้รับเหรียญเท่าไหร่ในวันนั้น พอเรากดเช็คอินเสร็จ เขาก็จะบอกว่าเรา ถ้าเราอยากได้คะแนนเพิ่ม เราก็กดดูวิดีโอตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะรับเหรียญฟรีอยู่ที่สองเท่า อ่า ประมาณนี้ พอเรากดล็อกอินเสร็จ เรากดเช็คอินรายวันเสร็จ เขาก็จะขึ้นหน้าแบบนี้มาให้ การหาคะแนน อันดับแรกที่เราจะได้ก็คือตรงนี้ นี่นะ บอกเลยนะคะว่าแอปเนี้ยหาคะแนนค่อนข้างที่จะง่าย แล้วการแลกคะแนนหรือการถอนเงินของเขาก็ไม่ยุ่งยากด้วย การที่เราจะได้คะแนนในตรงนี้ก็คือนี่นะ เราก็กดรับเข้าไป เสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นแบบนี้ให้ ถ้าเราอยากได้คะแนนคูณสองเราก็กดดูวิดีโอ แต่อันนี้ขออนุญาตปิดละกันนะคะ นี่นะ พอเรากดเสร็จมันก็จะหายไป ส่วนที่เหลือเราก็สามารถกดได้ นี่ตามนี้ ส่วนอีกอันนึงที่เราจะได้ก็คือ การอ่านนิยาย การอ่านนิยายตรงนี้ก็สามารถที่จะได้คะแนนเหมือนกันนะคะ อ่า เรากดที่อ่านนะ มันจะมีข้างบน นี่ข้างบนตรงนี้ไม่รู้ว่าเห็นไหมอ่ะ มันจะมีวงล้อ เอ่อ เหมือนที่เราเล่นแอปอ่านข่าวปกติทั่วไปอะค่ะ เราก็กดเข้าไปนะ นี่นะ เลื่อนเข้าไป เลื่อนให้แถบมันเต็ม อ่า เลื่อนให้วงกลมมันเต็ม อ่า พอมันเต็มเสร็จ เดี๋ยวเขาก็จะขึ้น ให้เรากดดูต่อไปเรื่อยๆ ส่วนถามว่าเอาแล้วอย่างนี้เราจะได้คะแนนได้ยังไง การที่เราจะได้คะแนนก็คือตรงนี้ นี่ด้านล่างตรงนี้ที่เขาเขียนว่ารางวัลมันจะมีเครื่องหมายอยู่ นี่นะ ตรงกลางตรงนี้ อ่า เดี๋ยวชี้ให้ดูอีกรอบหนึ่ง นี่นะคะ รางวัลเราอยู่ตรงนี้นะ อ่า นี่ตรงนี้ เราก็กดเข้าไป พอเรากดที่รางวัลเสร็จเขาจะขึ้นเครื่องหมายตรงนี้ให้เรา นี่ นี่ นี่ตรงนี้ อันนี้คือในหน้าที่เราจะสามารถหาคะแนนได้จะอยู่ตรงนี้ ส่วนการรับเดี๋ยวจะบอกนะคะว่ารับกันยังไงนะ อีกอันนึงที่จะได้ก็คือตรงนี้นะคะ วิดีโอ นี่ วิดีโอตรงนี้เราสามารถกดดูวิดีโอพวกนี้แล้วก็รับรางวัลได้เหมือนกัน วิธีการก็แค่กดดูวิดีโอเข้าไปเสร็จ พอแถบวงกลมมันเต็ม รางวัลเราก็จะมาอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม นี่อยู่ตรงกลางตรงนี้เหมือนเดิม นี่นะคะ เราก็กดเข้าไป เสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นแบบนี้เหมือนเดิมค่ะ ในหน้านี้ในหน้ารางวัลตรงนี้จะเป็นหน้ารางวัลที่เราสามารถหาคะแนนได้ หรือสามารถหารางวัลเพิ่มเติมได้ นั่นก็คือการเปิดหีบ ซึ่งการเปิดหีบรางวัลที่เราจะสามารถเปิดหีบได้ อันดับแรกก็คือได้จากการที่เราอ่านข่าวเมื่อกี้ แล้วก็อันที่สองก็ได้จากการที่เรากดดูวิดีโอ พอเรากดดูวิดีโอเสร็จ เรากดอ่านข่าวเสร็จ เรากดอ่านนิยายเสร็จ รางวัลมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะ เราก็กดเปิดเข้าไป อ่ากดเปิดสมบัติ เขาจะบอกนะคะว่าเราได้รับคะแนนเท่าไหร่ ถ้าเราอยากได้คะแนนคูณสองเราก็กดดูที่รับคูณสองนี่นะ แล้วเขาจะให้เราดูวิดีโอนะคะ อ่าขออนุญาตปิด อ่าประมาณนี้นะสำหรับการหาคะแนนจากการอ่านแล้วก็การกดดูวิดีโอ ส่วนตรงนี้ อ่าตรงคำว่าเปิดตรงเนี้ย วงล้อตรงนี้ วงล้อตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกันกับเขาเรียกเกี่ยวกับการหมุนวงล้อประจำวัน ซึ่งเขาบอกว่าหนึ่งวันน่ะเราสามารถหมุนวงล้อได้สิบครั้ง อ่านี่ประมาณนี้นะคะสำหรับการหมุนวงล้อ ส่วนเมนูต่อไป รูปตรงเนี้ย รูปถุงเงิน คือ เอาจริงๆนะ มาดูตรงถุงเงินตรงเนี้ยนุชก็หมุนวงล้อไปแล้วก็รู้สึกว่ามันมันมันก็ไม่ไม่ได้ไม่ไม่อะไรเท่าไหร่ก็ปล่อยผ่านไปได้นะคะ แต่ถ้าใครที่เอ่อลองเล่นตรงนี้แล้วสังเกตว่ามันมีคะแนนยังไงก็เม้นมาคุยกันนิดนึง ส่วนด้านล่างตรงนี้ก็คือการเช็คอินรายวันนี่นะคะ ส่วนคะแนนที่เราจะได้เพิ่มเติมก็คือภารกิจพวกนี้ นี่นะ ที่เขาเขียนว่าทำให้เสร็จจะอยู่ประมาณนี้ ซึ่งภารกิจเขาค่อนข้างที่จะเยอะเยอะมาก เอ่อในหน้านี้อ่ามันจะมีให้เรากดใส่รหัสแนะนำด้วยนะคะ จะอยู่ประมาณช่วงนี้นะ ถ้าเรากดใส่รหัสแนะนำเราจะได้รับดาวเพิ่มอีก สามพัน ให้เรามาอยู่ประมาณช่วงนี้ หรือถ้าใครไม่อยากจะดูตรงนี้ให้มาตรงรูปคน เมนูสุดท้ายตรงรูปคน ที่เขาเขียนว่ากรอกรหัสเชิญ นี่นะ อ่า ตรงนี้ก็ได้ พอเรากดเข้าไป เขาจะขึ้นให้เรากดส่งตรงนี้ เราก็กดที่คำว่าส่งตรงนี้ แล้วเราก็จะได้รับเพชรเพิ่มอีก สามพัน นะคะ อันนี้คือการใส่รหัสแนะนำนะ เออเดี๋ยวขอย้อนมาที่รางวัลแป๊บหนึ่งนะคะ คือรางวัลของเขาอ่ะมันจะมีอยู่สองอันนะ ก็คือการที่เราจะได้รับดาวแล้วก็ได้รับคูปอง ซึ่งคูปองหรือตั๋วข้างหลังนี้มีประโยชน์นะคะ เพราะว่ามันจะต้องใช้ในการแลกของรางวัลด้วย ถ้าเราอยากจะแลกของรางวัลที่มันมากขึ้น เราก็ต้องมาทำพวกนี้เพื่อที่จะรับคูปองพวกนี้นะ ก็มีหลายอันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการชวนเพื่อน การทอยลูกเต๋า การเช็คอิน การกดดูวิดีโอ การดูโฆษณา การดาวน์โหลดแอปนู่นนี่นั่น ค่อนข้างเยอะ อย่างที่บอกนะคะว่าแอปเนี้ยดาวหาง่าย เพราะว่ากิจกรรมเขาเยอะ ยังไงก็ลองทำตรงนี้ดูละกัน ส่วนเมนูต่อไปชั้นหนังสือ ชั้นหนังสือตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับที่เราอ่านไปก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ อ่าอันนี้ไม่มีอะไรนะ ส่วนในหน้านี้รูปคนที่เป็นเมนูสุดท้ายที่เขียนว่าของฉัน ซึ่งในหน้านี้จะเป็นหน้าการแลกของรางวัล การแลกของรางวัลของเขาจะอยู่ตรงนี้ นี่ อยู่ตรงนี้นะคะ อย่างที่บอกว่ามัน มันมีสองอันให้เราเก็บสะสมนั่นก็คือดาวกับคูปอง ซึ่งสองอันนี้มันต้องใช้ควบคู่กัน การที่เราจะแลกของรางวัลครั้งแรกนี่นะ เขาจะให้เราอยู่ตรงเนี้ย ใช้ดาวอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย จะได้เงินอยู่ที่ ห้าสิบ สตางค์ อันนี้สำหรับคนที่เป็นสมาชิกใหม่ ซึ่งความเข้าใจส่วนตัวนะ นุชเข้าใจว่าน่าจะได้แค่คนละหนึ่งครั้งเท่านั้น ส่วนรางวัลที่เราอยากจะแลกเพิ่มเติมก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ นี่นะคะ แต่ถ้าเราแบบเอ้ย สองร้อยสี่สิบ เรามองว่ามันเยอะไป มันใช้ดาวเยอะไป เราเก็บไม่ได้ เราจะสะสมเล็กๆน้อยๆเอา เราก็สามารถมาดูของรางวัลตามนี้ แต่ข้อแม้ที่เราจะแลกของน้อยๆพวกนี้ เราจะต้องมีคูปองตรงนี้ด้วยนะคะ นี่นะ เราจะต้องมีอันนี้ด้วย ยังไงก็สังเกตนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ อันนี้สำหรับการแลกของรางวัลเข้า True Money Wallet ส่วนการแลก เพย์พาว จะไม่ต้องใช้คูปอง จะใช้ดาวอย่างเดียว จะถอนเริ่มต้นอยู่ที่ สิบ ดอลลาร์ หรือถ้าใครอยากจะเติมเงินเข้ามือถือก็ สามร้อย บาท แล้วก็ ห้าร้อย บาท ส่วนด้านล่างตรงนี้จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับการแลกของรางวัลของเขานะคะ คือการแลกของรางวัลนะเขาบอกว่าจะได้รับเงินภายใน อ่า ทีบวกเจ็ด อันนี้ก็พูดกันตรงๆนะคะ ว่าหนูก็ไม่เข้าใจหรอกว่า ทีบวกเจ็ด คืออะไร <laughs> คือถ้าใครรู้ เออ อันนี้ถ้าใครรู้ ถ้าใครเข้าใจก็เมนมาบอกพี่นิดนึงนะ อันนี้พี่ไม่รู้จริงๆนะคะว่า ทีบวกเจ็ด ทีบวกสอง มันคืออะไร เออ ถ้าจำไม่ผิดนะ ทีบวกสอง นั่นคือว่าถ้าเราถอนวันนี้เงินจะเข้าในวันพรุ่งนี้ แต่ไอ้ ทีบวกเจ็ด เนี่ยคืออะไร อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆนะคะ ส่วนการแลกของรางวัลนี่นะ เอ่อ ตอนนี้ของนุชแลกตรงนี้ได้ เนี่ย สมาชิกใหม่ตรงนี้ได้ เดี๋ยวจะแลกให้ดูนะคะ การแลกของรางวัลก็คือให้เรากดตรงนี้ นี่ที่เขียนว่าสมาชิกใหม่ เสร็จแล้วให้เรากดที่คำว่าถอนตรงนี้ หลังจากนั้นให้เราชื่อบัญชีเหรอ เออ เดี๋ยวนะ ตรงเนี้ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นเบอร์ True Money นะ เพราะว่าเขาจะโอนเข้า True Money ใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวนุชขอใส่เบอร์ True Money Wallet แป๊บหนึ่งนะคะ อ่า ใช่จริงๆด้วย เบอร์ True Money Wallet นะคะ อ่า เราก็ใส่ทุกอย่างให้มันครบนะ เสร็จแล้วเรากดที่คำว่าส่ง อ่ะ เขาจะขึ้นว่าถอนไปเบอร์นี้นะ เดี๋ยวนะ อ่ะ เราก็กดที่คำว่าส่งอีกรอบหนึ่ง คำขอสำเร็จโปรดตรวจสอบรายละเอียดในประวัติการถอน กดยืนยัน เนี่ยนะ คลิกดูประวัติการถอนอยู่ตรงไหนวะ ประวัติการถอนเนี่ยนะอ่ะนี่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 ประวัติการถอนอยู่ข้างบนนี่นะ ข้างบนตรงนี้ เขาจะขึ้นว่า อ่ะสำเร็จ สำเร็จ เดี๋ยว อ๋อ โอเค นี่ เดี๋ยวพาไปดูในแอป True Money Wallet นะคะ ว่ามีเงินเข้าจริงไหม เห็นยอดเข้าแล้วอยู่ที่ ห้าสิบ สตางค์ แอปนี้บอกเลยนะคะว่า ดีมาก เพราะว่าเรากดถอนเงินปุ๊บเงินเข้าทันที ไม่ไม่ต้องแนะนำเพื่อน เอาจริงๆนะ แอปเนี้ยไม่ต้องแนะนำเพื่อนก็สามารถหาดาวได้ก็สามารถหาเงินได้ เพราะว่าอย่างที่บอก ดาวหาได้ง่ายแล้วก็ได้เยอะด้วย ช่องทางการหาดาวมีหลายหลายแบบหลายอันให้เราทำ นี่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 มียอดเข้ามาแล้ว นี่นะคะ นี่อ่าโอเค โอ้เล่นได้เล่นได้แอปนี้จ่ายจริงนะคะ กดถอนแล้วเงินเข้าทันที ก็ ห้าสิบตังค์ก็ไม่มีแล้ว อ่ะต่อไปถ้าเราอยากจะถอนยอดน้อยก็เป็น เจ็ดสิบ สตางค์แล้วก็ หกสิบ สตางค์นะคะ แต่อย่าลืมนะ ถ้าเป็นยอด หกสิบ สตางค์กับ เจ็ดสิบ สตางค์เราจะต้องมีคูปองด้วยอ่ะประมาณนี้นะคะสำหรับการแลกของรางวัล ส่วนการแนะนำเพื่อนอ่ะมาตรงรางวัลตรงนี้เสร็จแล้วเลื่อนลงหาด้านล่างตรงนี้ที่เขียนว่าเชิญชวน เราก็สามารถกดคัดลอกลิงก์ของเราแล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้ อันนี้สำหรับคนที่อยากจะแนะนำเพื่อนนะคะ การแนะนำเพื่อนหนึ่งคนเราจะได้รับดาวอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน เหรียญ อ่ะประมาณนี้ อันนี้ให้ดูแล้วนะคะว่าไม่มีเพื่อนก็สามารถกดถอนเงินได้เหมือนกัน อ๋อโอเคเล่นได้นะคะ สายฟรีไม่น่าพลาด สายที่หาเงินเข้า wallet ก็ไม่น่าพลาด หรือใครที่อยากจะถอนเข้า เพพาว ก็ไม่น่าพลาดเหมือนกัน เพราะว่าจ่ายจริง ใครยังไม่มีแล้วอยากเล่น ใครที่สนใจจะหาเงินฟรี ลิงก์ลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ อย่างที่บอกว่าแอปนี้เป็นแอปมาใหม่ การที่จะอธิบายแอปใหม่มันต้องใช้เวลานิดนึง ใครที่ดูจบแล้วก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปตั้งแต่แรกจนจบ ใครที่ไม่เคยดูก็ก็ดำน้ำไปแล้วกันนะคะ ใครที่อยากเล่นลิงก์ฝากอีกรอบหนึ่งนะคะ ลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับ Go Novel ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องเลยนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ